ทดลองแล้วมันจะไม่ค่อย
สวัสดีค่ะโอเค
ไม่ค่อยแรงเหมือน
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองนะคะ
ของเก่า
การใช้ Instantly Ageless นะคะ
ตอนนั้นที่ผม ทดลองกัน
รุ่นใหม่ที่ออกมานะคะ
ครั้งก่อน
ที่เป็น อย.อันใหม่นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็เขาปรับสูตรใช่ไหมคะ เราก็จะมาลองดูด้วยตัวเองจริงๆเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
หายเลยนะ
ถึงวิธีการใช้จะมีการปรับเปลี่ยนไปกับจากใช้วิธีอันเก่ายังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาทดลองกันดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ พรีเซนเตอร์ของเรานะคะ ก็จะออกลักษณะเป็นหลุมสิวนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นแผลเนื่องจากว่าเป็นอีสุกอีใสนะคะ แล้วก็เป็นแผลเป็นหลุมลึกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะคะ โอเค
พี่นัทให้สองแบบใช่ไหม โอเค
อันนี้คือพรีเซนเตอร์เรานะคะ แล้วก็พิธีกรของเรานะคะ ที่เป็นคน อ่า ก็เป็น
นี้จะเป็น
คุณฉันนะคะ
หลอดใหม่นะคะ วันนี้พี่ฉันไม่ได้แต่งหน้าแล้วสบายๆสวยอยู่นะคะ
สวยอยู่ค่ะ
โอเค วันนี้นะคะ อันนี้คือตัว Instantly อ่า Ageless ใน อย.ใหม่นะคะ เราจะมา test กันอยู่ที่สองแบบด้วยกันนะคะ ฝั่งนี้อ่ะขอซูมกล้องหน่อยนะคะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่เป็นหลุมสิวลึกเช่นกันเหมือนแบบ หลุมอิสุกอิสัยนะคะ ที่เป็นแผลเป็นนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีเท่าๆกันเลยนะคะ ว่ามันจะหายไปแบบแม้กระทั่งตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมลึกมากแต่ว่าเป็นรอยที่เหมือนเป็นหลุมหลุมลึกนะคะ เรามาลองฝั่งนี้ก่อนที่เป็นฝั่งปกติ
ใครถ่ายรูปไว้หรือยัง
ก็เราเช็ดหน้าทำความสะอาดผิวหน้าให้แห้งนะคะ บีบตัว Instantly Ageless ออกมาก่อน นี่นะคะ เนื้อครีมจะเป็นประมาณนี้นะคะ เนื้อครีมจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะไม่ต้องผสมน้ำนะคะ เราจะเทสว่าแต่ละอย่างอะค่ะ ผสมน้ำกับไม่ผสมน้ำตรงไหนที่จะเห็นประสิทธิภาพเยอะกว่านะคะ แล้วก็แปะ แปะตรงเป็นหลุมสิวที่ตรงลึกๆนะคะ เราอยากจะให้ส่วนไหนตื้นขึ้นเราก็แปะส่วนนั้นเลย แล้วก็ปล่อยไว้ให้แห้ง แล้วก็จะทิ้งไว้ให้แห้งตามปกตินะคะ ในส่วนของ เอจเลส เนาะ ทีนี้ฝั่งนี้นะคะ เรามาเทสพร้อมๆกัน แต่จริงๆแล้วค่ะ ของใหม่ตรงนี้ค่ะ จะรู้สึกว่าเนื้อ ครีมนะคะ จะไม่แข็งตัวนะคะ จะเป็นเนื้อนิ่มๆนะคะ ในส่วนของ เอจเลส นะคะ เราก็จะผสมน้ำไป ผสมน้ำให้เป็นเหมือนเนื้อครีมปกติ เราผสม จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกันเลย เพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็ได้ใช้น้ำ ทำให้หน้าชุ่มๆนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่ได้ใช้น้ำในส่วนของผิวหน้า แต่ก็ได้จะผสมเนื้อครีมนะคะ ก็แปะเหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้ก็น่าจะเทสหลุมตรงนี้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวจะถามคุณณัฐพงศ์ว่าฝั่งไหนที่รู้สึกเหมือนแบบ ตึงขึ้นนะคะ แล้วก็พัดให้แห้งตามปกติ
นี่ต้องพัดสองข้างเลย <laughs> แบบก็ห้ามยิ้มนะคะ
อันนี้รีวิวอะไรคะ
เอ็นเดนอันใหม่ค่ะ
แล้วก็จะมาดูที่มือแก่ไหนด้วยนะคะว่า ประสิทธิภาพของเขาแบบไหน
ตอนนี้รู้สึกว่าตื้นขึ้นมาแล้ว
ใช่
ใช่ไหมรู้สึกตึงแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วนะคะ
รู้สึกตึงไหมคะ
จริงๆแล้วอ่ะขอดูเอียงฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งนี้เพิ่งเริ่มแปะเห็นไหม ก็คือจะมีในเนื้อแมส ในส่วนของทั้งผิวหน้าของพี่
นัด
ณัฐพงศ์ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม ลึกมาก เพราะว่าเป็นไม่ใช่หลุมสิวที่พี่ณัฐบอกเป็นหลุมที่เป็นอิสุกอิสัยนะคะเป็นแผลเป็น
แผลเป็นอ่า
แต่ว่าตรงนี้ค่ะเริ่มตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือกันเองนะคะ ก็ไม่ได้เป็นคราบอะไรเลยนะคะ เนาะ อันนี้คือผลของการที่เราผสมน้ำฝั่งนี้นะคะ อันนี้ผสมน้ำอ่ะ
ยังใช้แบบเดิมได้อยู่
ที่ ไม่ผสมน้ำนะคะ ทีนี้ฝั่งที่ไม่ผสมน้ำค่ะเหมือนกัน ฝั่งนี้จะแตะก่อนเห็นไหม หายไปเลยนะคะ
หายเรียบเลยอืม
ท่านไหนที่รู้สึกว่า อ๋อ สั่งซื้อ Instantly Ageless ไปนะคะ ไม่หายหรือว่า ไม่ยุบลงแบบนี้นะคะ เป็นไปไม่ได้นะคะ ทั้ง ทั้งสองแบบ อันนี้ฝั่งนี้ไม่ได้ผสมน้ำนะคะ แต่ฝั่งนี้ผสมน้ำเหมือนเหมือนกัน คุณจะทาแบบเก่าหรือว่า แบบใหม่ฝั่งนี้ก็เรียบเนียนไปเช่นเดียวกัน เห็นไหม แบบเรียบเนียนเป็นผิวเดียวกันเลยนะคะ
ใช่
ถ้าเราจะทาถุงใต้ตานะคะ ก็สามารถที่จะทาได้หรือว่าทาทางหน้าให้ยกกระชับตึงขึ้นได้เช่นกันนะคะ ก็อันนี้เป็นในส่วนของหลุมแผลเป็น ถ้าวันนี้ค่ะ Instantly Ageless เมื่อกี้นี้เห็นไหมบีบได้แบบนิดเดียวเอง นิดเดียวนะคะ ก็เราจะเห็นว่าฝั่งนี้นะคะ ยังเหลือเต็มทั้งหลอดเลย แกได้ใช้แค่นิดเดียวนะคะ
คือรุ่นใหม่มาก็จะบีบง่ายขึ้น
บีบง่ายมากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องผสมน้ำเยอะกว่าเดิมนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเนื้อที่ใช้ง่ายกว่าอันเดิมเยอะเลย แล้วก็ ไม่ถึงสองนาที อ่ะ แย่สุดเลสเซคือประมาณสี่สิบวินาทีนะคะ ที่หลุมของคุณยุบได้ขนาดนี้ ว้าว จริงๆแล้วเนี่ย เราจะมีครีมอันไหนที่ประสิทธิภาพได้แบบ แล้วก็ไม่เป็นคราบ อันนี้คือแบบเจ๋งอะนะคะ ก็ ฝั่งนี้นะ เราใช้ทั้งสองอย่างนะคะ ก็เหมือนเหมือนกันค่ะ เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบ พี่ณัฐพงศ์รู้สึกตึงขึ้นไหม ตึงเพราะว่าพี่ณัฐพงศ์ไม่มีริ้วรอย หลุมดำยังเหลือไหม เหลือนะ เพราะว่ามันเป็นแผลเป็นนะคะ แต่ว่าแนะนำให้ใช้ตัวเซรั่มอื่นควบคู่ได้ แต่ก็ได้ใช้นิดเดียวบีบง่ายใช้แค่นี้เห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นเงาๆนะคะ เราจะเห็นว่ายังเหลือเยอะเลย
อืม
แต่ตรงนี้ค่ะก็ได้ใช้แค่นิดเดียวแต่คุณสามารถใช้ได้สองข้างนะคะ ประสิทธิภาพค่ะ เร็วด้วย โอเคนะคะ ก็ให้ทุกคนได้มั่นใจนะคะ จะเป็นอย.ใหม่ใช้ง่าย ไม่มีคำว่าเฮ้ยจะยุบไหมหรือนู่นนี่นั่นยุบแน่นอนค่ะ อันนี้คือ test มากับคนที่เป็นหลุมลึกจริงๆ แล้วก็กันได้ test ทุกๆอาทิตย์นะคะ ก็ทุกคนมั่นใจได้ว่า Instantly Ageless นะคะ อย.ใหม่ใช้ได้หายนะคะ แต่ว่าต้องใช้ต่อเนื่องนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยอุ้ยตึงขึ้นจริงเลยอะตรงเนี้ย ตรงนี้ลึกมากเลยเนาะเนี่ย
ใช่
หายเลยอะ
อา
ตรงนี้ลึกจริงนะของพี่ณัฐพงษ์อะ
อือฮึตื้นขึ้นมาแต่ที่เห็นสีเพราะว่ามันเป็นสีของ
แต่ตรงเนี้ยคือ ใช่ที่เห็นสีเพราะว่าเป็นสีของสีผิว
สีผิว
แต่ว่าไม่มีหลุมเห็นไหมไม่มีหลุม
อ่า ใช่เรียบ อืม
ไม่มีหลุม อันนี้คือเรียบจริงนะคะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจเนาะมั่นใจได้เลยนะคะว่า
ค่ะก็มีเสียงนะคะ มาจาก อ่า ท่านผู้ใช้นะคะ ที่ได้รับของใหม่ไปนะคะ แล้วก็บอกว่าไม่รู้สึกว่าตึงเหมือนเดิมนะคะ
เรียบเรียนจริงมีรูปเก่าใช่ไหม
ก็เลยเอามาเนี่ยมาลองทดลองให้ดูเลยนะคะ
คันใช่ไหมมันก็ให้พี่
ใช้ของใหม่เลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ อ่า แบบก็บอกว่า
เฮ้ยแต่จริงอ่ะคือแบบ
ยังรู้สึกตึงอยู่นะคะ
ไม่มีอะไร
ไม่เห็นรอยเลย
แล้วคิดว่าหลอดหนึ่งไม่พอ
แล้วก็ ใช้ได้ด้วยอืม
คิดว่าหลอดหนึ่งไม่พอตอนช่วงแรกใช่ไหมเพราะว่าของเดิมมันจะเออแข็งแข็งนิดนึงแต่ตรงเนี้ยใช้แค่นิดเดียวเองอ่ะดูดิ
ค่ะ ก็รู้สึกติดใจของใหม่แล้วนะคะ
พี่นัทดูดิ
ใช่
เพราะว่าบีบง่ายด้วย
คนที่
พี่นัทดู
กันได้ test เองนะรู้สึกว่าติดใจสำหรับใครที่อยากอ่าจะ
นี่พี่นัทดู
test นะคะที่ไม่มั่นใจเฮ้ยพี่จะหายไหมหรือว่าพี่จะ
อันนี้แบบนี้นะแต่ตอนนี้ ตอนนี้เนื้อพี่นัทอ่ะมันเป็นเนียนไปเลยเหมือนอย่างนี้เลย
อ่า ไม่เห็นผลจริงใช่ไหมไก่น้อยกล้าบอกว่าคำว่าการันตีให้เลยนะว่า
อย่างเงี้ยเลยเป็นเนียนอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือที่เป็นริ้วเป็นหลุม
หายจริงเพราะว่า test มากับมือนะคะว่ายุบจริงตื้นเร็วจริงเร็วกว่าปกติด้วยนะคะเนาะสำหรับ Instantly Ageless
อ่า เอาเป็นว่าความเร็วอะไรเราก็ไปดูกันนะคะ
นี่
แล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมาทดลองให้เห็นถึงวิธีใช้ว่า
อยากได้ทั้งหน้าจังเลยอ่ะหลุมสิวเนี่ย
ของใหม่เป็นยังไงนะคะ แล้วก็กับที่คนใช้แล้วก็บอกว่า เอ๊ะ มัน มันไม่เหมือนเดิม แสดงว่า อ่า ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องไปปรับในเรื่องของวิธีการใช้นะคะ แค่นั้นเองนะคะ
จริงๆแล้วอ่ะ
โอเค
ไม่ได้มีคำว่าเป็นคราบเลยเนาะไม่ถึง
ใช่
โอ้ยหลุม
ก็เป็นปกติเหมือนเดิม
แปลว่าเราใช้น้ำหรือไม่ใช้น้ำก็ได้
นะคะ ใช่ ได้ทั้งหมดเลย
แล้วก็รู้สึกว่าสำหรับหนูเองนะไม่สาง
อืม
ไม่ต้องเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เซรั่ม
อืม
ถูกไหมแต่ถ้าวันนี้เราอยากให้หน้านุ่มจริงๆเราก็ใช้เซรั่มคู่
อืม ขออนุญาตแตะด้วยดิอ่ะ เออ ใช่
ใช่ไหม
อืม
มันลอกขาวไม่อะไร
อันเก่าๆอ่ะมันจะ
อืม
ถ้าเรา คือเจ๋งนะเจ๋งนะแต่ว่าต้องดูว่าของพี่ณัฐพงษ์เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณกี่ชั่วโมงในห้องแอร์แล้วก็มันก็จะเริ่มปรับแต่ว่าเราก็ใช้ก่อน
ตอนนี้สี่โมงครึ่ง
อ่ะคุณณัฐพงศ์ถือดีกว่า
โอเคค่ะก็นะคะ มั่นใจได้นะคะ ก็มาดูไลฟ์นี้นะคะ โหลดเอาไปแล้วก็ให้กับคุณลูกค้าได้มั่นใจนะคะ ในการใช้นะคะ ก็ใช้ตามวิธีแบบนี้นะคะ ทีนี้ใครที่อาจจะมีปัญหากับหน้าตัวเองนะคะ ก็แนะนำว่าให้ลองปรับดูนะคะ ว่าวิธีไหนที่ใช้แล้ว ว่าได้ผลขึ้นมาก็จำอันนั้นใช้กับหน้าตัวเองนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่ใช้นะคะ ผิวหน้าของแต่ละคนนะคะ ก็ต้องลองไปปรับกันดู
ยิ่งผู้ชายนะหายง่ายมาก
นะคะ เราจะมีผู้ดูแลนะคะ ก็
ตึงไหมคุณณัฐพงศ์
ให้ให้ติดต่อกับ
ขนาดใช้แป๊บเดียวเองเนาะ
ผู้ที่ขายนะคะ ให้เขาเป็นผู้ดูแลให้นะคะ
และมันไม่เป็นคราบ แบบมันไม่เป็นคราบเหมือนวอกเลยอะ
อืม โอเคไม่ทิ้งคราบขาว
ถ้าเป็นคราบเป็นเป็นเป็นมือกันแล้วและมือกันแล้วก็จะรู้สึกตึงแล้วแต่ว่าไม่รู้สึกธรรมดามาก แต่เท่ากับที่ที่มือหนูสัมผัสนะรู้สึกเหมือนแบบไอ้ไอ้ที่ฝั่งใส่น้ำอ่ะมันไม่แห้งกระด้างเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่แห้งกระด้าง
อืม อืม
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะอันใหม่น่าใช้น่าใช้
ฝั่งนี้มันจะตึงเร็วกว่า
อ่า
อืม
ต้องเอาแบบไม่ผสมน้ำ
จริงๆแล้ว
คือพอไม่ได้ผสมน้ำก็เลยตึงเร็ว แต่พอผสมน้ำมันจะกว่าจะแห้ง แล้วเราใช้ที่หลังด้วย
อืม เหมือนกันแต่ว่าเวลาที่เราผสมน้ำเราก็ไม่ได้ผสมเยอะก็ผสมในส่วนที่มันเป็นเนื้อแมสเหมือนเนื้อครีมไม่ได้เหลวมาก
อืม อืม อืม
ก็เป็นเนื้อที่โอเคแล้วก็คำว่าคำว่าให้เนื้อแมทอ่ะก็คือเราสามารถทาทั้งหน้าได้เพื่อที่หน้าเราจะไม่เป็นคราบหรือว่าไม่ไม่ทิ้งร่องรอยความเงาเงาความตึงเอาไว้สักที่หนึ่งอันนี้คือส่วนส่วนข้อดีของการใช้น้ำนะอันนี้ต้องบอกลูกค้าไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าคุณจังจะแบบมือคุณไม่สามารถที่จะเกลี่ยให้มันเป็นสีเนียนทั่วกันได้อันนี้เนาะส่วนที่ไม่ใช้นะ
อืม
จริงๆแล้วอ่ะใช้ใช้เหอะน้ำอ่ะนิดเดียวแต่ว่าทำให้มันเป็นเนื้อ ข้นๆแค่นั้นเอง
ให้มันเข้ากัน
โอเคเรียบร้อยสุดยอดมาก
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จริงๆคุณณัฐพงษ์ยิ้มได้เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตีนกาเพราะว่ามันเป็น